ขายของขายของขายของน่ารัก น่ารักน่ารักขอบคุณครับ
ร่างกายก็คล้ายรถยนต์ สมองของคนมีหลอดเลือดมากมาย พอติดตันละมันอันตราย เครื่องยนต์กลไก ก็ไม่ทำงาน
ใส่ใจตัวเองและคอยเฝ้าดู คอยเรียนรู้สังเกตอาการ วันวันมุกมุกทำงาน ลืมดูสัญญาณสโตรกจะมาเยือน
ข้อที่หนึ่งพึงระวังระแวงแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกนะพี่น้อง
ใบหน้าบิดเบี้ยวมุมปากก็หม่นหมอง นี่คือข้อสองชักจะไม่ดีงาม
ไอ้ข้อสามพูดไม่ชัดถ้อยคำเดินโซเซถลำตาพลามัวช่างประหลาดรีบมาโรงพยาบาลอย่าเพิ่งรีบหามไปวัดมาให้หมอชี้ชัดว่าท่านเป็นสโตรก สโตรกสโตรกจะมาทั้งหมดชนลามันก็อาจจะมาถึง ไม่ใช่อะไรไฟถึงที่ก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง ไม่ได้นะเธอ รีบไปหาหมอเร็วไวไม่ใช่เตะฟุตบอลจะต่อเวลาได้นะ4 ชั่วโมงครึ่งอย่าเกินอย่าเผลอชั่วโมงทองอย่าเกินอย่าเผลอคือนาทีชีวิตลิขิตได้ด้วยตัวเรา
อย่าพักเลยสโตรกอยากอยู่ดูโลกต้องงดอาหารหวานมัน ลดความเค็มแล้วคุมความดันออกกำลังกันชีวิตต้องดีแน่นอน
สุดท้ายด้วยความห่วงใยสโตรกเมื่อใดให้รีบโทรเสียก่อน 16690กู้ชีพนเรนทรอย่าโทรหาวัดหาหลวงพ่อ โยมอย่ารอให้สายเกินเพล ข้อที่หนึ่งพึงระวังระแวงแขนขาอ่อนแรงครึ่งซี นะพี่น้อง
ใบหน้าบิดเบี้ยวปากบอกหม่นหมองนี่คือข้อสองช้ำจำไว้ดีงาม
ไอ้ข้อสามพูดไม่ชัดถ้อยคำเดินโซเซถลำตาพระมัวช้ำตราลา
มาโรงพยาบาลอย่าเพิ่งรีบหามไปวัดมาให้หมอชี้ชัดว่าท่านเป็นสโตรก
รวยจนก็ไม่พ้นความตายแล้วมันจะดีกว่าไหมหมดอายุไขใช่ตายเพราะอมโรคแต่อย่าเป็นเลยเป็นสโตรกเราจะไม่รีบลาโลกเพราะโลกเราแข็งแรง รวยจน ก็เป็นไปทรัพย์สินมากมายนั่นก็เป็นเรื่องของโลกอารคยาปารามานั่นคือโชคโลกสอนให้รู้เรียนได้แค่เรียนมาใส่โลก เดินวิ่งออกกำลังกายมาออกกำลังกันไหมมาลันไทยแลนด์ให้เมืองไทยกระชอนชื่อคือดินแดนแผ่นดินไทยไร้สโตรกชาวโลกจะสรรเสริญสโตรกสโตรกสโตรก ตีบแตกตันตายเขาเรียกว่าสโตรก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  เรามา Walk Run Bike fighting stroke สโตรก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  ตีบแตกตันตายเขาเรียกว่าสโตรก ชัดชัดชาดชา ชัดชัดชาดชา
วันนี้เอากิโลครับ
รถยนต์ สมอง
13
คนมีหลอดเลือดมากมาย
เป็นไงบ้างครับวันนี้บรรยากาศ
ไม่เหนื่อยแล้วครับ
โอเคครับ แล้วคุณล่ะครับ
เครื่องยนต์กล
โอเคครับเดี๋ยวถ้าเกิดผมล้มผมอะไรนี่ CPR เลยครับ
ใส่ใจตัวเอง
โอเคโอเคครับ
คอยเฝ้าดู คอยเรียน
เฮ้ย
สังเกตอาการ
เก็บบรรยากาศครับเก็บบรรยากาศครับ เก็บบรรยากาศครับ
ลืมดูสัญญาณสโตรก
เก็บบรรยากาศครับเก็บบรรยากาศครับ เก็บบรรยากาศครับ
ระวังระแวงแขนขาอ่อนแรง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเก็บบรรยากาศครับเก็บบรรยากาศครับ เก็บบรรยากาศครับ เอ๊ะติดทุกเฟรมเลย อะไรครับเธอ
ทำตากันกับพี่
โอเคได้
ไอ้ข้อสาม
โอ้ย หัวหน้าวิ่งทำไงครับหัวหน้าวิ่งทำไงครับเฮ้ย
มาโรงพยาบาลอย่าเพิ่งรีบหามไป มาให้หมอชี้ชัดว่าท่านเป็นสโตรกจะมาขมวดชนลาบอาจจะมาถึงไม่ใช่อะไรไฟถึงที่ก็ช่างไม่ถึงก็ช่างไม่ได้นะเธอรีบไปหาหมอเร็วไวไม่จะเตะฟุตบอลจะต่อเวลาได้นะเออชั่วโมงครึ่งอย่าเกินอย่าเผลอชั่วโมงทองอย่าเกินอย่าเผลอคือนาทีชีวิตลิขิตได้ด้วยตัวเรา
ยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่ง ยิ้มแฉ่งแกบ ยิ้มแฉ่งแกบวิ่งยังไงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตเก็บบรรยากาศหน่อยครับ เก็บบรรยากาศครับ ขออนุญาตเก็บบรรยากาศครับ ขออนุญาตเก็บบรรยากาศครับยังไงครับวันนี้ยังไงครับ วันนี้ยังไงดีครับ สนุกอะไรยังไม่วิ่งสนุกครับยังไงครับยังไงดีครับ ขออนุญาตเก็บบรรยากาศครับว่าไงครับวันนี้
สบาย
ยังไงครับสโลแกนคุณอะไรนะครับอะไรนะครับ
วิ่งให้สนุกมีความสุขจะสามแยก
เอ้ยเอาครูบาครับว่าไงครับครูบาครับ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
เอ้ยพี่เสกครับว่าไงครับ ยังไงดีครับ
อยู่ก็มาครับ เหมือนคลายครับ
โอเคครับ
สงสารสุขเหมือนกัน
เก็บบรรยากาศครับเก็บบรรยากาศครับ
ให้รีบโทรสิ 1690กู้ชีพนาเรียนทออย่าโทรหาวัดหาหลวงพ่อ
เก็บบรรยากาศ
ยอมอย่ารอสายเกิดเหตุ ข้อที่หนึ่งพึงระวังระแวงแขนขาอ่อนแรงคุณซีกนะพี่น้อง
นี่คือข้อสองฉันจะ
ไอ้ข้อสามโรคไม่ชัดถ้อยคำเดินโซเซถลำตาพลามัวช้ำตลา
บ้านอย่าเพิ่งรีบห่างไปวัดมาให้หมอชี้ชัดว่าท่านเป็นสตรอง
รวยจนก็ไม่พ้นความตายแล้วมันจะดีกว่าไหมหมดอายุไขใช่ตายเพราะโรคแต่อย่าเป็นเลยเป็นสโตรกเราจะไม่รีบลาโลกเพราะเราแข็งแรง รวยจน ก็เป็นไปทรัพย์สินมากมายนั่นก็เป็นเรื่องของโลกอะไรขยับมาเรานั่นคือโชคโลกสอนให้รู้เรียนได้แค่เรียนมาใส่โลก เดินวิ่งออกกำลังกายมาออกกำลังกันไหม ลังไทยแลนด์เมืองไทยประจำชื่อคือดินแดนแผ่นดินไทยไร้สโตรก ชาวโลกจะสรรเสริญสโตรกสโตรกสโตรก แตกอันตรกเรียกว่าสโตรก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  เรามา Walk Run Bike fighting stroke
ขออนุญาตบันทึกภาพหน่อยครับ ปักลานนิดนึงครับปักลานครับปักลานครับ ปักลานครับ โอเคครับขอบคุณครับ มันดึงไงอ่ะมันดึงไง เดี๋ยว โอเคไหมอะไรไหมล่ะ
ตีบแตกตันตายเขาเรียกว่าสโตรก ชัดชัดชัดชา ชัดชัดชัดชา ร่างกายก็คล้ายรถยนต์สมองของคนมีหลอดเลือดมากมาย พอตีบตันละมันอันตรายเครื่องยนต์กลไก ก็ไม่ทำงาน
ใส่ใจตัวเองและคอยเฝ้าดู คอยเรียนรู้สังเกตอาการ วันวันงกงกทำงานลืมดูสัญญาณสโตรกจะมาเยือน
ข้อที่หนึ่งพึงระวังระแวงแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกนะพี่น้อง
ใบหน้าบิดเบี้ยวมุมปากตกมนมองนี่คือข้อสองชักจะไม่ดีงาม
ไอ้ข้อสามพูดไม่ชัดถ้อยคำเดินโซเซถลำตาพระมัวช่างประหลาดรีบมาโรงพยาบาลอย่าเพิ่งรีบหามไปวัดมาให้หมอชี้ชัดว่าท่านเป็นสโตรก สโตรกสโตรกจะมาทั้งหมดชลามันอาจจะมาถึงไม่ใช่อะไรไฟถึงที่ก็ช่างไม่ถึงก็ช่างไม่ได้นะเธอรีบไปหาหมอเร็วไวไม่ใช่เตะฟุตบอลจะต่อเวลาได้นะ4 ชั่วโมงครึ่งอย่าเกินอย่าเผลอชั่วโมงทองอย่าเกินอย่าเผลอคือนาทีชีวิตลิขิตได้ด้วยตัวเรา
อยากห่างไกล สโตรกอยากอยู่ดูโลกต้องงดอาหารหวาน
เป็นลมค่ะเป็นลมค่ะ
ลดความเค็ม
ครับ
คุมความดันออกกำลังกันชีวิตต้องดีแน่นอน
สุดท้ายด้วยความห่วงใย
ทักทายกล้องได้นะครับ
ให้รีบ
ทักทายกล้องได้ครับ ทักทายกล้องได้ครับเดี๋ยวเอาลงเฟซครับ ทักทายกล้องได้นะครับ
วัดหาหลวงพ่อ ยอมอยาก
ครับทักทายกล้องได้นะครับ
ข้อที่หนึ่งพึงระวังระแวงแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกนะพี่น้อง
เอาลงกิจกรรม
ใบหน้าบิดเบี้ยวมุมปากตกมนมองนี่คือข้อสองชักจะไม่
ครับ ทักทายกล้องได้นะครับ
ไอ้ข้อสามพูดไม่ชัดถ้อยคำเดินโซเซถลำตาพลามัวช้ำประหลาด
บ๊ายบายบ๊ายบาย ตาเอ๋
รีบมาโรงพยาบาลอย่าเพิ่งรีบหามไปวัดมาให้หมอชี้ชัดว่าท่านเป็นสโตร
ตาเอ๋ โอเค ไป let's go
รวยจนก็ไม่พ้นความตายแล้วมันจะดีกว่าไหมหมดอายุไขใช่ตายเพราะอมโรคแต่อย่าเป็นเลยเป็นสโตรกเราจะไม่รีบลาโลกเพราะพวกเราแข็งแรง รวยจน ก็เป็นไปทรัพย์สินมากมายนั่นก็เป็นเรื่องของโล
สวัสดีครับท่านสารวัตรครับ ครับสวัสดีภาพหน่อยครับ
กอารมณ์ขยาปารามานั่นคือโชคโลกสอนให้รู้เรียนได้แค่เรียนมาใส่โลก เดินวิ่งออกกำลังกายมาออกกำลังกันไหม Parkrun Thailand ให้เมืองไทยกระชอนชื่อคือดินแดนแผ่นดินไทยไร้สโตรกชาวโลกจะสรรเสริญสโตรกสโตรกสโตรก ตีแตกตันตายเขาเรียกว่าสโตรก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  เรามา Walk Run Bike fighting stroke
ครับพี่ปิ๋ว ชาย
เราขยับปารามานั่นคือโชคโลกสอนให้รู้เรียนได้แค่เรียนมาใส่โลก เดินวิ่งออกกำลังกายมาออกกำลังกันไหม Parkrun Thailand ให้เมืองไทยกระชอนชื่อคือดินแดนแผ่นดินไทยไร้สโตรกชาวโลกจะสรรเสริญสโตรกสโตรกสโตรก
ถ่ายวิดีโอ ครับ ขอบคุณครับ
ตีแตกตันตายเขาเรียกว่าสโตรกสโตร
สวัสดีครับ
กสโตรกสโตรก เรามา Walk Run Bike fighting stroke